รู้ไหมพระเจ้า ZLATAN เลือกให้ใครเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ และเมื่อพระเจ้าเลือกแล้วผมไม่รู้มันจะตรงใจทุกคนไหมนะครับผมเอางี้ดีกว่าไหมเรามาลองทายดูก่อนว่าใครคือนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกในใจคุณนะลองพิมพ์มาก่อนดูซิว่าจะตรงใจกับพระเจ้าหรือเปล่าโอเคถ้าพิมพ์เรียบร้อยแล้วผมหวังว่าทุกคนจะใจตรงกับพระเจ้านะครับผมและนักเตะคนนั้นคือใครไม่ต้องรอช้าไปดูและนักเตะคนนั้นคือเอ็มบัปเป้ใช่ไหมยังไม่ใช่นะครับผม ZLATAN ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส Sport นะว่าเขาชอบในพรสวรรค์ของเอ็มบัปเป้มากๆนะแต่ยังไม่ใช่นะจ๊ะหรือจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ที่ ZLATAN ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส Sport ว่าเขาชอบในความเร็วของวินิซิอุสจัดๆอ่ะเออแต่มันยังไม่ใช่นะหรือว่าน้องจูดเขาก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับผมยังไม่ใช่และคนที่ใช่สำหรับพระเจ้าก็คือฮาแลนด์นะครับผมและ ZLATAN ได้สัมภาษณ์ว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะครับผมและเขาหมกมุ่นอยู่แต่กับการจะทำประตูอย่างเดียวเลยอะและเขาไม่ได้ทำอะไรมากเกินกว่าที่จะต้องทำคือมีเป้าหมายแค่ไหนก็มุ่งไปตรงนั้นเอาแค่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยเป้าหมายอยู่ตรงนั้นเว้ยและพระเจ้าได้บอกนะครับผมว่ามีนักฟุตบอลมากมายเนี่ยคิดว่าเออตัวเองมีความสามารถมากกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่แต่พระเจ้าบอกว่ามันไม่ฉลาดเลยไอ้น้องแต่สำหรับฮาแลนด์แล้ว ZLATAN มองว่าเขาเป็นคนฉลาดนะครับผมเขามุ่งแต่ทำประตูเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะและเขาก็รู้ว่าเขาทำได้แล้วเขาก็จะพยายามทำอย่างนั้นต่อไปโอ้โห striker ของจริงว่ะนี่ผมเสริมให้นะแล้วเป็นไงครับเพื่อนๆคิดแบบเดียวกับพระเจ้า ZLATAN หรือเปล่าครับว่าฮาแลนด์เนี่ยเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้จริงไหมจ๊ะแต่ยังไงผมก็จะพูดนะครับผมว่าผมขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมวันนี้ผู้ติดตามห้าคนล่าสุดในวันนี้ขอบคุณนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดและก็แชร์ด้วยนะครับผมแชร์คลิปนี้ไปเนาะและผมหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคำไม่ขอเพิ่มผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงได้ก็แชร์ได้เพิ่มเติม อยากได้คอนเทนต์อะไรต่อ พิมพ์มา